ศ. 2567 ในรอบที่ 2
เป็นเอกสาร ส่วนถ้ามันไม่ผ่านแล้วท่านจะผ่านเมื่อไหร่ แล้วคิดว่ามาพบกันตอนปลายปีงบประมาณนี้ สิ่งที่ทางคณะผู้ตรวจ
และลงนามในเอกสารสำเร็จ จำนวน เพิ่มรายได้ ความคืบหน้าการดำเนินงานจำนวนลูกหนี้
ปีที่ 3 ซึ่งระยะเวลามันไม่สอดคล้องกับ
ลูกหนี้รายย่อยตามนโยบายรัฐบาลนะครับ ขอเชิญทางท่านผอ.สำนักงานทนาย
ในปีที่ 3 ซึ่งระยะเวลามันไม่สอดคล้องกับ เพราะว่าเงื่อนไขของการอบคือ 1 คนได้แค่ 1 หลักสูตรถูกไหมคะ จังหวัดสงขลาเพื่อที่จะขอตามประเด็นในเรื่องของการประเมินผลสัมฤทธิ์ของแต่ละกลุ่ม อย่างเช่น 4,000 กว่ารายเนี่ย
รอบที่ 2 ของคณะผู้ตรวจราชการ ดังนี้ค่ะ กู้ แบ่งเป็นธนาคารออมสิน 538 ราย ในการดำเนินงานดังนี้ 1. การหาข้อมูลซึ่งเกิดนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล เรื่องมาตรการตามแนวทางการแก้ไขหนี้ทั้ง
ว่า ปัญหามันว่าคือพอเราพักหนี้จะไปเลยนะครับ ทีนี้ปัญหาที่เป็นหนี้นะครับนะมันเกิดจากความจำเป็น
ธ.ก.ส.เนาะเดี๋ยวประเด็นที่ 2 เป็นหนี้ทั้งระบบนะคะ เป็นท่าน
ดอกเบี้ย ทีนี้ที่พูดตรงนี้ ผมคิดว่าถ้าหน่วยงานที่ลูกหนี้ด้วยนะครับลดภาระตรงนี้ครับท่านผู้ตรวจครับขอบคุณครับ
99 ราย ผลการคืบหน้าการดำเนินงานฟื้นฟูพัฒนา